สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเอา2สูตรเทียบชนหลักหน่วยบนนะครับมาฝากกันนะครับก็จะเป็นชุดที่2นะครับที่ลงนะครับ ชุดที่2นะครับชุดแรกนี้ลงเทียบชนไป2สูตรนะครับ ชนกันที่ เลข1กับเลข4นะครับชุดนี้เป็นชุดที่2นะครับก็มา วิเคราะห์ไปด้วยกันนะครับเราก็ไม่รู้นะครับว่า สูตรไหนจะเข้าสูตรไหนจะหลุดนะครับตัวไหนจะมานะครับเราก็ไม่รู้นะครับ ก็ไม่อยากให้ไปมั่นใจสูตรหนึ่งสูตรใดนะครับก็ตาม แนวทางของผมแล้วก็จะดูจากหลายๆสูตรนะครับดูจากภาพรวมของสูตรทั้งหมดนะครับที่มีอยู่นะครับ แล้วค่อยมาวิเคราะห์คัดหาตัวเด่นนะครับ แม้ว่าสูตรเก่าที่เคยเข้ามาก็ใช่ว่าจะเข้าต่อเนื่องเสมอไปนะครับ ก็อาจจะหลุดได้เหมือนกันนะครับสูตรใหม่ๆ ซึ่งลงงวดแรกก็ มีโอกาสเข้าเหมือนกันนะครับทุกอย่างนะครับทุกสูตรล้วนไม่เที่ยงนะครับไม่มีอะไรแน่นอนนะครับก็ย้ำกันอยู่เสมอนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นการตัดสินใจก็ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับ คำเตือนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ ก็อย่างที่บอกนะครับสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณนะครับก็ฝากกดติดตามช่องไว้ JR Channel หวยฟรีนะครับทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวชนระหว่าง2สูตรนะครับสถิติที่เข้ามาจากงวดที่ออก481นะครับ เพราะว่า สูตรนี้เข้ามาจาก481นะครับแล้วก็สูตรนี้เข้ามาก่อน1งวดนะครับจากงวดที่ออก626แต่เทียบชนกันจากงวดที่ออก481นะครับ งวดแรกนี้ก็จะชนกันอยู่2ตัวนะครับ7กับ1กับของรางวัลที่ออก481นะครับหลักหน่วยบนนะครับตัวที่เข้ามาคือเลข1ชนกัน5กับ8นะครับออก598นะครับตัวที่เข้ามาคือเลข8ชนกัน2กับ6นะครับออก116นะครับเลข6เข้ามา ชนกัน0กับ4นะครับออก990นะครับ690หลักหน่วยบนนะครับตัวที่เข้ามาคือเลข0ชนกัน3กับ6นะครับออก593ตัวที่เข้ามาคือเลข3ของงวดที่ผ่านมานะครับถ้า2สูตรนี้มาชนกันก็จะชนกันอยู่ที่เลข4ตัวเดียวนะครับ4ตัวเดียวเพียวๆเข้ามานะครับ แต่ว่าเป็นสูตรใหม่นะครับเป็นสูตรใหม่ทั้ง2สูตรนะครับงวดนี้งวดแรกนะครับที่เราจะมาลุ้นกันนะครับ สูตรที่1นะครับ เป็นตัวเลข3ตัวทั้ง2สูตรนะครับถ้าใครจะ ไม่เอาตามตัวชนก็ลองพิจารณาดูนะครับ สูตร1สูตรใดเอาตามที่ชอบนะครับเพราะว่า เก่ง3ตัวนี้ก็ไม่เยอะนะครับ2บวก6เป็น8 8บวก9เป็น17นะครับตัวแรกได้เลข7บวก1นะครับได้เลข8 8บวก3เป็น11นะครับเอาตัวท้ายก็คือเลข1นะครับ ผลรางวัลที่ออก481นะครับเลข1เข้ามา บวกกันแล้วได้14นะครับ458นะครับตัวที่เข้ามาคือเลข8บวกกันแล้วนะครับได้236นะครับกับผลรางวัลที่ออก116บวกกันแล้วได้10นะครับ014นะครับกับผลรางวัลที่ออก690เลข0เข้ามา บวกกันแล้วได้12นะครับ236กับผลรางวัลที่ออก593ตัวที่เข้ามาคือเลข3ของงวดที่ผ่านมานะครับสูตรนี้9บวก3เป็น12 12บวก2เป็น14ได้เลข4ตัวแรกบวก1ได้5 5บวก3ได้8ผลรางวัลที่ออก504นะครับเลข4เข้ามา นี้เป็นอดีตนะครับเป็นสถิติที่ผ่านมานะครับ ปัจจุบันนะครับที่เราจะมาลุ้นกันนะครับงวดนี้0บวก4บวก4นะครับได้เลข8ตัวแรกบวก1ได้เลข9 9บวก3นะครับได้12เอาตัวท้ายก็คือเลข2นะครับ1กค 6 7นะครับ จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับ ในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันนะครับก็จะเป็น หลัก10หลักหน่วยบนนะครับแล้วก็ หลัก10ของเลขท้ายครั้งที่1นะครับ เรามาดูสูตรที่2นะครับ สูตรนี้เข้ามาก่อนสูตรแรก1งวดนะครับ เข้ามาจากงวดที่ออก626งวดแรก9บวก7บวก0เป็น16นะครับได้เลข6เพิ่มไปทีละ3แต้มนะครับ3ตัวเหมือนกันนะครับสูตรนี้ เป็น9 9บวก3เป็น12รางวัลที่ออก626นะครับหลักหน่วยบนตัวที่เข้ามาคือเลข6บวกกันแล้วได้21นะครับ147นะครับกับรางวัลที่ออก481บวกกันแล้วได้12นะครับ258กับรางวัลที่ออก598เลข8นะครับเข้ามา บวกแล้วได้16นะครับ692กับรางวัลที่ออก116นะครับ ตัวที่เข้ามาคือเลข6บวกกันแล้วได้4นะครับ470นะครับกับรางวัลที่ออก690ตัวที่เข้ามาคือเลข0บวกกันแล้วได้23นะครับ369กับรางวัลที่ออก593ตัวที่เข้ามานะครับคือเลข3บวกกันแล้วได้14นะครับเพิ่มไปทีละ3แต้มนะครับ470 3ตัว กับผลรางวัลที่ออก504นะครับตัวที่เข้ามาคือเลข4อันนี้เป็นอดีตนะครับ สถิติเข้ามา7งวดนะครับสูตรนี้ สูตรที่1เข้ามา6งวดนะครับ สูตร นี้ของงวดนี้นะครับที่เราจะมาลุ้นกันนะครับ4บวก2เป็น6นะครับ6บวก6เป็น12ได้เลข2ตัวแรกนะครับเพิ่ม3แต้มนะครับเป็น5 5เพิ่ม3เป็น8 1กค6 7นะครับ จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของ หลักหน่วยบนนะครับเป็นสูตรหลักหน่วยบนเป็นสูตรใหม่นะครับทั้ง2สูตรนะครับ การ ตัดสินใจก็ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับชอบถูกใจตรงใจค่อยนำไปใช้นะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันนะครับก็จะเป็น หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่1แล้วก็หลักสิบเลขหน้าครั้งที่1แล้วก็หลักหน่วยของเลขหน้านะครับ ครั้งที่2นะครับ ถ้าเราลองมาเทียบชนกันนะครับ ระหว่าง2สูตรนะครับ ตัวที่ชนนะครับก็จะมีเลข8มีเลข2ชนกันอยู่2ตัวนะครับ ชนกันที่เลข2และก็เลข8 1 กค 67จะมีมาหรือไม่นะครับท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับ ถึงความน่าจะเป็นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับการตัดสินใจก็ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับ ชอบถูกใจตรงใจค่อยนำไปใช้นะครับแต่ถ้าดูแล้วคิดว่าไม่ใช่หรือว่าไม่ชอบก็ดูไปผ่านๆนะครับ ไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ